อืม รสชาติก็โอเค อืม อุ้ย เน้นๆครับเน้นๆมา ชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นหอยแมงภู่แล้วก็กุ้งเบิ่งเบิ่งสิได้กุ้งจักตัวห้าสิบบาทนะครับ โอ้ อืม รสชาติก็โอเค อืมแต่จะไม่กรอบ ปกติต้องกรอบกว่านี้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ราคาห้าสิบบาทเนาะ เอากินอย่างเดียว อืม อืม ปลาหมึกก็มีครับปลาหมึก อืม โอ้ ถือว่าแซ่บอยู่ครับ ห้าสิบบาทกับราคาห้าสิบบาทเนาะ อืม ครับใหญ่ๆไปเลย อืม อืมมีกุ้งแล้ว กุ้งตัวหนึ่ง อืม แต่สำหรับผมนะครับ ชอบกรอบกว่านี้ บ่ค่อยกรอบปานใด ก็โอเคอยู่ครับ เป็นตลาดบ้านนอกเราเนาะ เนี่ยครับ ประมาณนี้แหละครับ อากาศไม่หนาวแล้วนะครับ ตอนนี้อากาศ แต่ลมมันแรงเฉยๆเดี๋ยวนี้ อืม อืม ท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงนะครับ อย่าลืมรีบไปซื้อกินนะครับนี่อร่อยครับ <laughs> อืม หมดในพริบตา อืม ซดคำสุดท้าย อืม เกลี้ยง <laughs> แซ่บครับแซ่บอย่าลืมไปซื้อกินกันนะครับ